นะครับคุณผู้ชมครับพบกับผมกุ้งสุธิราชนะครับกับรายการอึ้งทึ่งเสียวครับและวันนี้นะครับผมพาคุณผู้ชมมาที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับและสถานที่แห่งนี้ก็คือ วัดพนัญเชิงวรวิหารครับวัดแห่งนี้นะครับมีประวัติที่เก่าแก่ยาวนานมากครับแล้วก็เป็นวัดที่มีชื่อเสียงเอามากๆครับและจุดเด่นของวัดแห่งนี้นะครับก็คือมีหลวงพ่อพระพุทธไตรรัตนนายกหรือหลวงพ่อซัมปอกงครับแต่ชาวบ้านแถวนี้นะครับเขาจะเรียกกันว่าหลวงพ่อโตศักดิ์สิทธิ์ครับคุณผู้ชม ซึ่งหลวงพ่อโตนะครับองค์นี้นะครับเรียกได้ว่ามีขนาดใหญ่แล้วก็สูงกว่าตึก6ชั้นครับคุณผู้ชมและวันนี้นะครับผมพามาถึงที่นี่แล้วนะครับมีเรื่องได้อึ้งทึ่งเสียวกันแน่นอนแต่ตามผมเข้าไปข้างในครับไปครับ
และที่นี่ก็คือวัดพนัญเชิงวรวิหารซึ่งถือว่าเป็นวัดที่มีประวัติอันเก่าแก่ยาวนานจึงทำให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติแห่แหนกันมาเพื่อชมความสวยงามและร่วมทำบุญที่วัดแห่งนี้แต่ที่วัดแห่งนี้จะมีเรื่องราวอะไรให้เราได้อึ้งทึ่งเสียวกันต้องติดตามให้ได้นะครับ
นมัสการครับพระอาจารย์ครับ
เจริญพรจ้ะ
เวลานี้นะครับเราอยู่ในวิหารของหลวงพ่อโตนะครับผมอยากจะรู้ว่าหลวงพ่อโตนี้มีขนาดเท่าไหร่ครับ
ส่วนสูงก็9 วา 2 ศอก
9 วา 2 ศอก
9 วา 2 ศอกถ้าคิดเป็นเมตรก็ประมาณ19 เมตรครึ่ง
19 เมตรครึ่ง
ส่วนกว้างหน้าตักกว้างก็7 วา 10 นิ้ว
ครับ
หรือประมาณ14 เมตร
14 เมตร
นะเป็นพระพุทธรูปปูนปั้นปางมารวิชัย
ครับผม
ศิลปะสมัยอู่ทอง
เท่าที่เห็นนะครับด้านหลังครับ หลวงพ่อโตนะครับมีขนาดใหญ่มากครับวันนี้ผมมาถึงที่นี่ทั้งทีครับไม่พลาดแน่ครับคือต้องมาทำบุญที่นี่เห็นว่าที่นี่เขาจะมีการ ถวายผ้าห่มจีวรหลวงพ่อโตนะครับ
ผ้าห่มหลวงพ่อโต
ต้องยังไงบ้างครับ
ก็เดี๋ยวคุณโยมถ้าจะห่มก็ไป เช่าผ้าห่มด้านโน้นจะมีเจ้าหน้าที่คอยให้บริการอยู่
ครับผม ครับผมครับ
แล้วก็มาทำพิธีตรงนี้เดี๋ยวจะมีคุณโยมเจ้าหน้าที่เขากล่าวนำก็คือคุณโยมแสวงเขาจะกล่าวนำเป็นคนเริ่มทำพิธี
ได้ครับ เริ่มทำพิธี ครับถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมขออนุญาต ไปเช่าผ้าห่มก่อนแล้วกันนะครับ
ขอเจริญพรจ้ะ
ตอนนี้พี่กุ้งก็ได้ทำการเช่าผ้าไตรที่จะนำมาทำการถวายแด่หลวงพ่อโตเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะครับแต่ก่อนที่จะเริ่มถวายกันก็จะมีเจ้าหน้าที่ของทางวัดทำการกล่าวนำเพื่อเริ่มทำพิธีกรรมทางศาสนาโดยมีพุทธศาสนิกชนมาร่วมถวายผ้าห่มครั้งนี้กันล้นหลามจริงๆแหละครับแต่ก็อย่างที่เห็นแหละครับแหมองค์หลวงพ่อโตนั้นมีขนาดที่ใหญ่โตมากแล้วการถวายผ้าไตรจีวรจะทำกันยังไงล่ะครับเนี่ย
ครับตอนนี้ทำพิธีเสร็จแล้วครับเดี๋ยวดูครับว่าเขาจะทำยังไงกับผ้าผืนนี้ครับลุงครับทำไงดีครับ อุ้ย อุ้ย โยนกันงี้เลยเหรอลุง
โยนแบบนี้ครับเพราะส่งไม่ถึง
ส่งไม่ถึง
ครับ
และนี่ก็เป็นวิธีการถวายผ้าห่มหลวงพ่อโตด้วยแบบฉบับของวัดพนัญเชิงแห่งนี้นั่นเองแหละครับแหมเล่นเอาตกอกตกใจกันเลยนะครับคุณผู้ชมอยู่ๆลุงแสวงแกก็โยนผ้าห่มลอยฟิวขึ้นไปด้านบนของหลวงพ่อแต่ว่าทำไมต้องโยนกันแบบนี้ด้วยล่ะครับเนี่ย
จะถวายนี่ต้องใช้เป็นการโยน
ต้องโยนทุกผืนครับ
ไม่งั้นจะเสียเวลาใช่ไหมครับ
ก็มันก็ส่งไม่ถึงไงมันก็ต้องโยนขึ้นจนทุกผืนต้องโยนหมดครับ
ไม่ถึง ต้องโยน ทุกผืนที่เขามากันเนี่ยนะ
ครับ ทุกผืนโยนหมด
อ๋อครับคุณผู้ชมนี่ครับเป็นการโยนผ้าห่มครับไปถึงองค์หลวงพ่อ
องค์พ่อที่นี่
ลุงเป็นมือโยนมือหนึ่งของที่นี่เลย
ก็ที่นี่ครับผมโยนมานาน
แน่นอนครับ ลุงโยนมากี่ปีแล้วครับ
ผมโยนมาประมาณ30 กว่าปี
30 กว่าปีนี่นะ
ครับผม
กล้ามขึ้นเลยเนี่ย
ก็โยนมาจนแก่แล้วตอนนี้
แต่ละวันผมเห็นคนมาเยอะขนาดนี้
เยอะทุกวันครับ
ลุงโยนเป็นวันกี่ผืน
เมื่อแรกยังไม่เยอะเท่าไหร่นะที่ผมมาใหม่ๆก็ไม่เยอะวันละ100 200ก็ยังไม่เยอะเมื่อแรก100มาแล้วแล้วผมตั้งแต่ผมมาอยู่ตั้งแต่เริ่มโยนเนี่ยเยอะทวีขึ้นเรื่อยเลย
100-200นี่ไม่เยอะ เยอะขึ้นกว่านี้อีก
ทุกวัน
เดี๋ยวลุงก็ต้องทยอย
ก็โยนทุกผืนครับ
โยน ทุกผืน
ครับผม
ครับเดี๋ยวเรามาดูครับว่าลุงเขาจะมีวิธีการโยนยังไงบ้าง
ซึ่งการถวายผ้าห่มด้วยวิธีการโยนขึ้นไปแบบนี้ลุงแสวงแกบอกว่าแกโยนมา30 กว่าปีแล้วครับ <laughs> ซึ่งก็อย่างที่ทราบกันนะครับว่าวัดพนัญเชิงแห่งนี้นั้นเป็นวัดที่มีผู้คนหลั่งไหลเข้ามาทำบุญกันอย่างมากมายซึ่งลุงแสวงแกก็บอกว่าวันหนึ่งวันหนึ่งแกโยนเนี่ยเป็นร้อยผืนบางครั้งยอดทะลุถึง1,000 ผืนก็มี
โอ้ย ดูครับผู้ชม ลุงแกแบบว่า นี่ครับ ไม่ต้องมองครับ ดูครับโอ้ย <laughs> มีโยนเลยด้วย แรงแกดีมากวันหนึ่งวันหนึ่งโยนกี่ผืนครับลุง
มันก็เอาถัวเฉลี่ยกันนะ
ครับ
วันละถัวเฉลี่ยทุกวันเนี่ยวันละ500
ทุกวันเนี้ย
600 700 ผืน
500 600 700 ผืน
แล้วแต่
แล้วแต่คนมาทำบุญ
มีทุกวัน ครับ 1,000 ผืนก็มี
แต่ส่วนใหญ่ 1,000 ผืนก็มี
1,500ก็มี
ปกติเวลาลุงโยนเนี่ยลุงโยนจุดไหนบ้างแค่ตรงนี้ป่ะ
ทุกที่เดี๋ยวผมโยนได้หมดทุกจุดเดี๋ยวชมได้เลย
ทุกจุดเลยเหรอ ครับแต่ละจุดที่ลุงเขาโยนเนี่ยนะครับระยะห่างจากหลวงพ่อเนี่ยประมาณ10 เมตรได้ครับแล้วก็ความสูงนะครับก็อยู่ประมาณตึก2ชั้นครับแกจะเดินไปทุกจุดครับอยู่จุดไหนแกก็จะโยนตรงนั้นเลย โดยที่ไม่ดูเลยด้วย
ลุงแสวงแกจะเดินไปทั่วด้านหน้าหลวงพ่อโตเพื่อทำการรับผ้าห่มจากญาติโยมที่มาทำบุญแล้วก็โยนขึ้นไปด้านบนหลวงพ่อโตแบบนี้ ยืนตรงไหนก็โยนตรงนั้นญาติโยมที่มาทำบุญก็ไม่ต้องขยับไปไหนแหละครับลุงแสวงไปถึงที่ แต่ต้องบอกนะครับว่าถึงแม้ว่าจะเดินไปทั่วแบบนี้ความแม่นยำและพลังในการโยนไม่มีตกแถมยังแม่นยำมากๆอีกด้วยแหละครับ
ลุงครับ ผมเห็นวิธีการโยนของลุงแล้วถ้าเกิดว่า ผมจะลองโยนบ้างได้ไหมครับ
ได้ครับ
ได้ไหมครับ
ได้
วิธีการโยนต้องยังไงครับ
ก็ต้องถือแบบนี้ครับ ถ้าถืออย่างนี้ไม่ได้นะร่วงนะต้องถืออย่างนี้เนี่ยถนัดมือไหนล่ะ
อ่าฮะ มือขวาครับ
อ้าวนี่ไง
อย่างนี้เลยนะครับ
ครับนี่บีบไว้ อ้าวเนี่ย
เอาละครับ
อ้าวแรง ได้ร่วง
เกือบล่วง
แหมเอากับเขาด้วยแหละครับพี่กุ้งแต่เนื่องจากว่าไม่ใช่คนที่มีประสบการณ์ด้านการโยนผ้าแบบลุงแสวงก็เลยเกือบโยนไม่ถึงแบบนี้แหละครับ <laughs> แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือหลังจากที่โยนขึ้นไปแล้วนี่นะครับเขาก็จะมีพิธีกรรมอะไรอีกมากมายต้องดูกันต่อเลยครับ
พระอาจารย์ครับพอเราโยนผ้าขึ้นไปแล้วด้านบนต้องทำยังไงบ้างครับ
ก็เจ้าหน้าที่เขาก็จะนำชายผ้าด้านหนึ่งที่คุณโยมโยนขึ้นไปแล้วเนี่ยผูกรวมกันไว้
ผูกรวมกันไว้
แล้วก็นำชายผ้าอีกด้านหนึ่งโยนลงมาให้บรรดาญาติโยมทั้งหลายได้อธิษฐานอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อ
พออธิษฐาน พร้อมกันเสร็จแล้วเจ้าหน้าที่ก็จะดึงผ้าขึ้นไปห่มองค์หลวงพ่อโต
กลับไปห่มหลวงพ่อโตเหมือนเดิม
ก็คือดึงขึ้นไป
ครับผม
บนบ่าท่าน
ครับ
เมื่อลุงแสวงโยนผ้าห่มไปด้านบนแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยครับด้านบนเนี่ยคอยรับผ้าเพื่อนำผ้าที่ได้เนี่ยมาผูกเข้าด้วยกันจากนั้นก็ส่งให้ญาติโยมที่จะห่มได้อธิษฐานร่วมทำบุญกันและต่อจากนั้นเจ้าหน้าที่ด้านบนหลวงพ่อก็จะทำการดึงผ้าขึ้นไปบนไหล่ของหลวงพ่อโต จากด้านหน้าจากนั้นก็จะเดินอ้อมไปด้านหลังของหลวงพ่อโตซึ่งจะมีบันไดอยู่ด้านหลังสามารถเดินขึ้นไปสูงจนถึงเกือบหัวไหล่หลวงพ่อเพื่อใช้ตะขอเกี่ยวผ้าห่มทั้งหมดมาให้เรียบร้อยนั่นเองนะครับ
เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับและนี่นะครับเป็นวิธีการห่มผ้าจีวรให้กับหลวงพ่อโตครับที่วัดพนัญเชิงแห่งนี้ครับ สังเกตดูนะครับว่าวิธีการทำบุญของที่นี่ครับจะเป็นการโยนผ้าขึ้นไปด้านบนนะครับโดยมีเจ้าหน้าที่รอรับข้างบนไม่ได้มีเจตนาที่จะลบหลู่แต่อย่างใดนะครับแต่ว่าเพื่อความสะดวกรวดเร็วนะครับเพื่อให้ สาธุชนทั้งหลายที่ได้มาทำบุญกันนั้นได้มีโอกาส ได้นำผ้ามาถวายหลวงพ่อครับซึ่งวันหนึ่งนะครับโยนเป็นพันๆผืนครับต้องใช้ ความ รวดเร็วนะครับแล้วก็ ความสามารถในการโยนของลุงเขานี่30 กว่าปีมาแล้วครับและวันนี้นะครับขอกราบขอบพระคุณนะครับนมัสการพระอาจารย์ประกรณ์ด้วยนะครับ และผมขอการันตีเลยว่าเรื่องพิธีห่มผ้าหลวงพ่อโตอึ้งทึ่งเสียวครับ